ไม้ที่เราจะมาตัดเอาไปทำหน่อไม้ส้มนะ สบายดีสบายดีทุกคนวันนี้สาวีจะพามา ตัดหน่อไม้ตัดหน่อไม้ไปทำหน่อไม้ส้มด้วย หน่อไม้เรากำลังเอาตะปุตะปุ เราจะเอาหน่อนี้ไปทำหน่อไม้ส้ม ใครอยากกินหน่อไม้ส้มมาเลยค่ะมา เราจะมาตัดแล้วค่ะเนี่ย หน่อยาวมาก โอเคเตรียมไปทำหน่อไม้ส้มค่ะปอกเรียบร้อยค่ะมาทุกคนเราก็เตรียมมาฝานเลยค่ะฝานหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ออกใหม่ๆนี่เราก็อยากกินหน่อไม้ส้มใหม่ เราชอบใหญ่ๆแล้วก็ทำฝานใหญ่ๆเลย มือใหม่หัดทำยังไม่ถึงเดือนเลยจ้าทำ ช่องยูทูบ ยังไม่รู้ทำมั่วๆไปนะยังตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าที่เราทำมานี่จะเป็นการสร้างรายได้หรือเปล่าหรือว่าก็ทำไปเล่นๆไม่รู้ ใหญ่แบบนี้บางๆ พอเราฝานใหญ่ๆพอมันอ่าเราไปทำเป็นหน่อไม้ส้มมันมันก็จะหยอบเข้าไป มันจะนั้นเข้าไปมันก็จะจะเหลือแบบกินพอดีนะถ้าเราแบบเอาแบบสับๆเล็กๆอ่ะ มันจะไม่เหลืออะไรเลย ก็ชอบใครชอบมันเนาะแต่ว่าถ้าเราทำกินเองเราก็ชอบอย่างนี้แล้วเราก็ทำเอาเอง ฝานไปเลยจ้าฝานจนเสร็จ ซาวเอาเกลือใส่แล้วก็ใส่กระปุกเลย ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ตอนเป็นกิน ทำไมสมไม่ไหมที่แสบเนี่ยพี่น้องใหญ่ เตรียมไปแช่น้ำค่ะนี่ฝานเสร็จเรียบร้อยเตรียมไปแช่น้ำไว้ เอาน้ำมาแช่ค่ะทุกคน แช่น้ำมาแบบนี้ แช่แบบนี้ไว้หนึ่งคืนจ้าตื่นเช้ามาเราก็เอาไปล้างไปจะทำให้ดูถ้าว่างเนาะ
นี่ทุกคนหน่อไม้ส้มที่เราทำค่ะ เรายัดได้สองกระปุกเลยค่ะตอนส้มเรียบร้อยค่ะนี่ ฝีมือตัวเองทำเองหนึ่งอาทิตย์น่าจะเป็นกินพอดีนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ